สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่องคุ้มนางมาร ประพันธ์โดย ฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHai โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 21 ตอนถูกอาคมเล่นงาน ปู่ทวดสิงขรแสดงความเกลียดชังที่มีต่อลำดวนออกมาอย่างชัดเจน ไล่ให้ไปอยู่เรือนลูกจ้าง ด่าว่าด้วยถ้อยคำแสลงใจ และเงื้อมือทำท่าจะทุบตี ลำดวนตกใจจนช็อก ไม่คิดว่าคนที่รักจะกลายเป็นเกลียดได้ถึงเพียงนี้ แต่เธอได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลำดวนไม่กล้าเถียง นอกจากเก็บเสื้อผ้าใส่ห่อแล้วลงไปอยู่เรือนลูกจ้าง ย่าทวดจันนารี มองด้วยสายตาหยาบเยาะ เป็นไงล่ะ นางหงปีกหัก พยองดีนัก ตอนนี้หมดค่าไร้ราคาแล้วสินะ อย่างว่านั่นแหละ แกมันก็แค่ นางบำเรอชั่วคราว ผู้ชายต้องการบำบัดความใคร่เท่านั้น พอหมดความหมาย เขาก็ถีบหัวส่ง เหมือนหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง ย่าทวดจันนารี ด่าว่าลำดวนด้วยความสะใจ แล้วมองด้วยสายตาเกลียดชัง ลำดวนสะอื้นร่ำไห้อย่างเสียใจ คุณนายคะ ฉันขอโทษ ถ้าหากว่าทำให้คุณนายเสียใจ แต่มันก็เป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจ อยากเป็นเมียพี่สิงขรหรอกนะ แกนางลำดวน ห้ามเรียกเขาว่าพี่สิงขรเด็ดขาด แกมันนางลูกจ้าง นางบำเรอขัดดอก เจ้าค่ะ แกจะต้องทำงานเหมือนทุกคน ทำงานแลกข้าว ไปตักน้ำใส่ตุ่มให้ครบ10 ใบ ถ้าไม่เสร็จห้ามกินข้าวเด็ดขาด ลำดวนน้ำตาตก เมื่อรู้ว่าย่าทวดจันนารีกลั่นแกล้ง แต่ก็ยอมรับต่อชะตากรรมที่ถูกกำหนดมาจากเบื้องบน เรื่องตักน้ำแล้วหาบมาใส่ตุ่ม หญิงชาวบ้านอย่างเธอทำได้ แต่การที่หาบน้ำใส่ตุ่มเป็นจำนวนมากๆอย่างนี้ ใครจะทนได้ บ่อน้ำก็อยู่ห่างออกไปจากตัวบ้าน อีกทั้งยังต้องหย่อนถังเชือกลงไปในบ่อ แล้วตักขึ้นมา ครั้งแล้วครั้งเล่า แม้แต่ผู้ชายร่างกายกำยำและใหญ่โตก็ยังไม่ไหว มีอะไรมองหน้าฉันทำไม หรือว่าแกจะไม่ทำ ฮะ นางลำดวน ทำเจ้าค่ะ งั้นก็รีบไป ตักน้ำได้แล้วนะ อย่าเสนอหน้าขึ้นไปบนเรือนอีก พี่สิงขรเขาเกลียดแกแล้ว ถ้าหากเห็นแกอาจจะพานอารมณ์ไม่ดีใส่ฉัน ย่าทวดจันนารี สั่งห้ามลำดวนไม่ให้ขึ้นบนเรือนด้วยเสียงห้วนๆ ก่อนจะผละไปจากที่ตรงนั้น ลำดวนเช็ดน้ำตาแล้วคว้าถังน้ำพร้อมกับไม้คานขึ้นบนบ่า นางเดินไปยังบ่อน้ำด้วยหัวใจที่อ่อนล้า แต่ยังมีคำถามในใจ ว่าทำไมปู่ทวดสิงขรถึงเปลี่ยนไปราวกับไม่เคยมีความรักต่อกัน ปู่ทวดสิงขรถูกมนต์ดำกระทำใส่วันๆจึงหมกตัวอยู่แต่ในห้องกับย่าทวดจันนารี ไม่ว่าย่าทวดต้องการอะไรก็จะสมใจทุกอย่าง แม้แต่ทำร้ายร่างกายลำดวนบ่อยครั้ง และปู่ทวดสิงขรก็ผสมโรงทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจอีกด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ย่าทวดจันนารีก็มีนิสัยที่เปลี่ยนไปจากเดิม ความเมตตาปราณีไม่มีเช่นกัน นางโหดร้ายมักจะทำร้ายลูกจ้างให้ได้รับความเจ็บปวด แล้วยังแกล้งให้ทำงานหนักๆ จนร่างกายแทบทนไม่ไหว แม้แต่พนอก็ยังไม่เว้น นางพนอ แกเอาอะไรให้ฉันกินเนี่ย ย่าทวดจันนารีผลักสำรับกับข้าวที่พนอเอาออกมาจากโรงครัวด้วยอารมณ์โกรธ ไก่บ้านทอดน้ำปลากับแกงป่าปลาดุกเจ้าค่ะ เหม็น ฉันไม่กิน แกแกล้งฉันใช่ไหม แกงป่านี่ไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย เมื่อวานก่อนคุณนายยังบอกว่าอร่อย แม่ครัวก็ทำซ้ำให้อีกเจ้าค่ะ นางบ้า ยังจะเถียงฉันอีกนะ มานี่เลย แกกินเข้าไป ย่าทวดจันนารีกระแทกช้อนที่มีแกงป่าเข้าไปในปากของพนอ จนนางสำลัก แล้วพ่นน้ำแกงออกมา เต็มเสื้อผ้าของย่าทวดจันนารี นางพนอ แกแกล้งพ่นน้ำแกง ใส่เสื้อฉัน งั้นก็อย่าอยู่เลยนะ ย่าทวดจันนารีกระชากร่างบางของพนอให้ลุกขึ้น แล้วซัดฝ่ามือซ้ายขวาลงไป ด้วยอารมณ์โกรธ ลูกจ้างต่างพากันหลบวูบ ด้วยความกลัว พนอถูกทำร้าย จนหน้าบวมและฟุบลงไปนอนคว่ำกับพื้น น้ำตาไหลด้วยความโกรธแค้น นางกำมือทั้งสองข้างจนแน่น นางจันนารี เองจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับข้า ข้าจะต้องจัดการเองให้เสียชีวิตด้วยความแค้นที่พนอมีต่อนายหญิงนั้น ทับถมคูณทวีมากยิ่งขึ้น เมื่อไทยโจรป่าลักลอบเข้ามาหาย่าทวดจันนารีที่กำลังนั่งบริกรรมคาถาเพื่อผูกมัดใจผัวอยู่ที่สวนหลังบ้าน ไทยไม่สนใจว่านางกำลังทำอะไร มันตรงเข้าไปกอดทางด้านหลัง แล้วจูบด้วยอารมณ์ใคร่ ย่าทวดจันนารีสะดุ้ง อาคมที่กำลังจะพุ่งไปสู่ปู่ทวดสิงขรกลับย้อนเข้าหาตัวเองอย่างทันควัน ฮะ ใคร ใครทำอย่างนี้กับข้า ข้าเอง ไทย ผัวคุณนายไงเล่า ฮะ นายไทย อย่าทำอย่างนี้กับฉันนะ โอ๊ย ร้อน ร้อน ย่าทวดจันนารี ถูกไทยกอดจูบ โดยไม่สนใจว่าบัดนี้ อาคมกำลังเล่นงานนาง จนร้อนไปทั่วทุกรูขุมขน แม้แต่กระดูกก็ถูกกัดกร่อนจนแทบจะปะทุออกมา ร้อนด้วยไฟรักใช่หรือไม่ ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ นายไทย แกปล่อยฉันก่อนนะ อย่าทำอย่างนี้ มันไม่ไหวแล้ว แต่ไทยหาได้ใส่ใจกับเร่งมือในการกระทำย่ำยี ย่าทวดจันนารี ซึ่งทำให้คาถาแทรกซึมเข้าไปจนถึงจิตวิญญาณ จิตที่กระด้างอยู่แล้ว ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม ดวงตาคู่งามกลับแข็งและไร้แวว ย่าทวดจันนารีนอนตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากแห้งเป็นขุย เขี้ยวเล็กๆผุดออกมาจากมุมปาก เล็บยาวแหลมจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำและจิกลงบนแผ่นหลังของไทยเต็มแรง โอ้ยคุณนาย ชอบแบบนี้หรือ ไม่ อย่าทำข้า น้ำเสียงย่าทวดจันนารีเปลี่ยนไป การตอบสนองในความรักไม่มี นอกจากความหิวโหยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นางไม่รู้ว่ากำลังหิวอะไร และต้องการกระทำสิ่งใด ที่จะช่วยบำบัดความหิวอย่างประดาษนี้ลง คุณนายยังสวยเหมือนเดิม แต่รุนแรงมากนัก ข้าหิว นางเปลี่ยนสรรพนาม จากฉันเป็นข้า แต่ไทยหาได้ใส่ใจแต่อย่างใด ยังคงกระทำย่ำยี ร่างงามด้วยความดื่มด่ำ ภาพแห่งความบัดสี หาพ้นสายตาพนอไปได้ นางถึงกับยืนตัวแข็ง น้ำตาไหลด้วยความแค้น ที่เห็นคนรักกำลังเสพรักกับนายหญิงที่นางเกลียดจับใจ พี่ไทยกับนางคุณนาย กล้าทำบัดสีกลางดิน กลางทรายอย่างนี้เลยหรือ เราจะไม่ปล่อยให้มันย่ำยีหัวใจอีกต่อไป พนอมีวิชาเช่นกัน จึงเร่งคาถาให้อาคมชั่วร้ายเข้าไปในร่างกายของนายสาว ให้เร็วยิ่งขึ้น เพื่อทำลายจิตวิญญาณ ให้กลายเป็นปีศาจ เมื่อพนอเร่งอาคมชั่ว ย่าทวดจันนารีก็คลุ้มคลั่ง แล้วดิ้นพลาดพลาด ราวกับปลาถูกทุบหัว อ๋อ ข้าไม่ไหวแล้ว คุณนายชอบใช่ไหมเล่า ไทยกลับตีความหมายต่อการกระทำและคำพูดของจันนารีไปในทางที่ผิด ไม่ อย่า ไม่ ไม่ว่าย่าทวดจันนารีจะห้ามไม่ให้ไทยลุกลานเรือนร่าง แต่เขากลับเข้าใจผิด กระทำด้วยกำลังที่เหนือกว่า จนนางทนไม่ไหว นางยกกรงเล็บขึ้น กดลงบนเนื้อ แล้วข่วนแผ่นหลังจนเป็นทางยาว โอ๊ย คุณนาย ทำอะไรข้า ไทยร้องเสียงโหยหวน เมื่อหนังถูกเล็บคมๆ ฉีกออกจากกัน สีแดงทะลักออกมา <laughs> ไอ้คนชั่ว จบชีวิตซะเถอะ โดยที่ไทยไม่ทันตั้งตัว ย่าทวดจันนารี ถูกวิญญาณชั่ว แทรกเข้าสู่ร่างกาย มันตวัดปลายเล็บที่แหลมลงไปที่ลำคอของชายโฉด จนบาดเข้าเนื้อ เลือดพุ่งออกมา ทันทีเช่นกัน โอ้ยช่วยข้าด้วยไทยถึงกับคลานไปกับพื้นด้วยความหวาดกลัวแต่ย่าทวดจันนารียังคงตามไปเล่นงานกระชากเส้นผมของเขาจนใบหน้าหงายแล้วล้มลงไปกัดที่คอจนจมเขี้ยว นางกินด้วยความอร็ดอร่อยและรู้ว่านี่คือสิ่งที่รอคอยความหิวโหยที่เคยมีหายไปเป็นปลิดทิ้งภาพสยดสยองที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วพนออ้าปากค้างเมื่อรู้ว่าย่าทวดจันนารีกลายเป็นนางผีร้ายและสังหารคนรักของนางจนสิ้นชีพ ตอนที่ 22 ตอน หิวมนุษย์ ย่าทวดจันนารีสังหารไทยจนเสียชีวิตแล้วดูดกินจนหมดตัวพนอรู้เห็นทุกอย่างด้วยความแค้นนางจึงสำทับด้วยคาถาให้ย่าทวดจันนารีกลายเป็นปีศาจให้เร็วยิ่งขึ้นพนอวิ่งมาที่เรือนลูกจ้างปิดประตูลงกลอนจนแน่นหนาแล้วสวดคาถาป้องกันผีไม่ให้เข้ามาทำร้ายร่างกายรุ่งขึ้นลูกจ้างเจอร่างของไทยนอนเสียชีวิตอยู่ในสวนต่างพากันตื่นตกใจและวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา นายสิงขรมีคนเสียชีวิตในสวนของเราขอรับคนสวนตาลีตาเหลือกเข้ามารายงานสิงขรที่นั่งอยู่หน้าสำรับอาหารแต่ไม่ยอมแตะต้องทำราวกับว่าเบื่อหน่ายเต็มทีใครกันเสียชีวิตในสวนของข้าไม่รู้ขอรับมันนอนเสียชีวิตเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลจากของมีคมและที่คอของมัน เจ้าคนสวนพูดตะกุกตะกักเพราะความหวาดกลัวต่อภาพสยดสยองที่เห็นและมันยังคงติดตายากที่จะลบเลือนออกไปได้ง่ายๆมันอะไรพูดออกมาสิวะคอถูกกัดคอหอยขาดแล้วก็ไม่มีเลือดติดกายเนื้อตัวขาวซีดขอรับมันคงถูกสัตว์ร้ายลงมาจากภูเขาแล้วเจอไอ้นี่แล้วก็กัดจากนั้นลากเข้ามาในสวนของข้าพวกเองอย่าเอ็ดไปล่ะเอาร่างของมันไปฝังให้ไกลๆเถิดนะแล้วไม่แจ้งทางการหรือขอรับมันยุ่งยากเดี๋ยวข้าจะมีความผิดอีกปู่ทวดสิงขรทำท่าไม่พอใจจ้องหน้าคนสวนเขม็ง เราไม่เอาไปวัดหรือสวดส่งวิญญาณหรือขอรับเฮ้ยไอ้นี่เอ็งถามซอกแซกอยู่ได้เดี๋ยวข้าก็แจ้งทางการว่าเอ็งลวงคนมาเสียชีวิตในบ้านของข้าซะนี่ เมื่อปู่ทวดสิงขรพูดดังนั้น คนสวนถึงกับผงะ ยกมือไหว้ท่วมหัว เนื้อตัวสั่นเทาด้วยความกลัว หาไม่ได้ขอรับ เอาตามที่นายสิงขรว่านั่นแหละดีแล้วขอรับ ถ้าอย่างนั้นเองก็รีบไปจัดการเลยนะ อย่าให้มันเป็นเสนียดในพื้นที่ของบ้านข้าเด็ดขาด แล้วก็เกณฑ์คนเอาน้ำไปชำระล้างให้สะอาดเลยนะ มีอะไรหรือจ้าพี่สิงขร ย่าทวดจันนารีออกมาจากห้องนอน ทุกคนหันไปมองอย่างตกตะลึงในความงาม วันนี้นางดูสาวกว่าเดิม และสวยราวกับนางฟ้า จันนารีที่รักของพี่ มานั่งใกล้ๆกันนี่มา เจ้าค่ะ วันนี้พี่สิงขรมีเรื่องขุ่นข้องใจอะไรหรือเจ้าคะ มีคนเสียชีวิตในสวนของเรา ไอ้คนนี้ก็จะไปแจ้งทางการ แล้วทำพิธีสวดส่งวิญญาณ มันเป็นใครเราไม่รู้จักด้วยซ้ำไป สิงขรใส่หน้าระอาใจ ย่าทวดจันนารีตาลุกวาว และตวาดเสียงใส่ พวกเองหาเรื่องให้พี่สิงขรว้าวุ่นใจ มันมีความผิดนะ ความโหดร้ายของย่าทวดจันนารี เป็นที่รู้กันจนทั่ว ทุกคนต่างพากันหวาดกลัวไปตามๆกัน จึงก้มหน้านิ่ง ขออภัยขอรับ พวกเองรู้ไหมว่าไอ้คนที่เสียชีวิตในพื้นที่บ้านข้าคือใคร คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นมหานางพนอเจ้าค่ะ ลูกจ้างสาวใบหน้ามอมแมมด้วยเขม่าวไฟตอบ แต่ไม่กล้าสบตานายหญิงของบ้าน แล้วนี่นางพนอมันหายหัวไปไหนกัน มันจับไข้ไม่สบายตั้งแต่เมื่อวานเจ้าค่ะ ลูกจ้างหน้ามอมตอบด้วยเสียงสั่นๆ ย่าทวดจันนารีจึงให้คนไปตามพนอมาพร้อมกับลำดวน นางพนอมีคนเสียชีวิตในสวนหลังบ้าน นางลูกจ้างคนนี้บอกว่าเคยเห็นหน้ามันมาหาเองนะ ทันทีที่พนอได้ยินดังนั้น นางรู้อยู่แก่ใจว่าคนเสียชีวิตคือใคร และใครเป็นผู้สังหาร ฉันไม่เคยเห็นเจ้าค่ะ เองก็ไปดูแล้วกลับมาบอกข้า ส่วนนางลำดวนให้ไปช่วยพวกผู้ชายจัดการกับร่างนั่น ลำดวนสะดุ้งใจเต้นด้วยความกลัว เพราะรู้ว่าสภาพของผู้เสียชีวิตนั้นสยดสยองอย่างที่สุด ให้ฉันไปช่วยฝังร่างคนเสียชีวิตหรือเจ้าคะ หรือว่าเองจะขัดข้องล่ะ ไม่เจ้าค่ะ ฉันยินดีทำตามคำสั่งของคุณนายทุกอย่าง ลำดวนตอบด้วยความหวาดหวั่น เพราะรู้ว่าถ้าจะให้ชีวิตปลอดภัย อย่าขัดใจกับผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด ดี ถ้าอย่างนั้นเองกับไอ้พวกผู้ชายพากันไปฝังร่างของคนนั้น ส่วนเองนางพนอไปดูให้รู้แจ้งว่าไอ้คนเสียชีวิตเคยมาหาเองหรือไม่ เจ้าค่ะ พนอรับคำแล้วถอยหลังออกไปด้วยความชิงชัง และเสียใจที่เห็นสภาพของคนรักแล้วเสียชีวิตอย่างสยดสยอง พนอข่มความเสียใจสุดกำลังเมื่อเห็นสภาพไทยนอนเสียชีวิตนางแค้นจนแทบกระอักเลือดจำใจอยู่นิ่งๆแล้วกลับไปรายงานต่อย่าทวดจันนารีที่นางเรียกว่านางปีศาจเป็นคนในหมู่บ้านพ่อใช้ให้เอาของมาให้ฉันเจ้าค่ะเหรอนี่มันมาตายที่บ้านข้าได้อย่างไรคุณนายจำไม่ได้หรือเจ้าคะตอนที่คุณนายไปหาพ่อฉันพี่ไทยก็มารับแล้วก็พามาส่งเจ้าค่ะพนอโพ่งขึ้นอย่างเหลืออดขณะนั้นปู่ทวดสิงขรก็นั่งอยู่ด้วยและย่าทวดจันนารีโกรธจนตัวสั่นเพราะกลัวความลับจะถูกแพร่งพรายออกไปนางพนอหุบปากเดี๋ยวนี้นะเจ้าค่ะน้องจันนารีมีอะไรหรือทำไมถึงโกรธปานนั้นไม่มีอะไรดอกนางขี้ข้ามันพูดดูหมิ่นฉันเห็นทีว่าอยากลงโทษเสียแล้วกำมังย่าทวดจันนารีส่งเสียงดังๆตรงเข้ามาขยุ้มเส้นผมของพนอแล้วดึงเต็มแรงจากนั้นก็ซัดใบหน้าหลายครั้งจนสีแดงออกมาจากปากลูกจ้างต่างพากันตกใจต่อความโหดเหี้ยมที่ไร้เมตตาปู่ทวดสิงขรก็ไม่ว่าอะไรกลับนั่งเฉยราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณนายทำร้ายฉันทำไมเจ้าคะปากเองมันไม่มีหูรูดก็ต้องโดนแบบนี้แหละฉันแค่พูดไปตามความจริงเท่านั้นเอง หุบปากถ้าไม่อยากโดนอีกพนอเจ็บทั้งกายและใจจึงไม่กล้าที่จะต่อปากต่อคำกับนายจ้างนอกจากแช่งชักให้มีอันเป็นไปและเสียชีวิตให้เร็วที่สุดยิ่งดี คืนนั้นย่าทวดจันนารีผู้มีดวงจิตผูกอยู่กับวิญญาณชั่วร้ายลุกขึ้นจากการหลับนอนแล้วออกจากห้องด้วยร่างที่แข็งทื่อหิวข้าหิว นางหิวเลือดมนุษย์ที่ช่วยให้อิ่มและมีผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงามเรือนแห่งนี้มีลูกจ้างนับสิบคนนางจะต้องจัดการใครบางคนให้เป็นอาหารคราวเคราะห์มาเยือนลูกจ้างชายคนหนึ่งที่ดวงกุฏเขาเปิดประตูออกมาเพื่อจัดถ่ายเบาโดยไม่รู้ว่าย่าทวดจันนารีแอบอยู่ในเงามืดคืนนี้ทำไมพระจันทร์มันไร้แสงยิ่งกลัวกลัวผีในสวนอยู่ด้วยลูกจ้างพูดดังๆเพราะต้องการให้เสียงเป็นเพื่อนโดยไม่รู้ว่ากำลังตกอยู่ในเงื้อมมือของผีร้ายซึ่งอยู่ในร่างมนุษย์มันแลบลิ้นเลียริมฝีปากด้วยความหิวแต่อีกใจหนึ่งยังคงหักห้ามความต้องการเอาไว้อย่ากินมันเลยมันเป็นลูกจ้างที่ซื่อสัตย์ของเราไม่แต่ข้าหิวข้าต้องการเลือดของมันเอาให้หมดออกไปจากตัวนั่นแหละดีที่สุดย่าทวดจันนารีทุ่มเถียงตัวเองมือที่กำเข้าหากันสั่นระริกภายในใจต่อสู้กันอย่างรุนแรงกระทั่งก็พ่ายต่ออำนาจไฟต่ำกินมันเถิดไม่อย่างนั้นเราก็จะหิวอย่างนี้ ในที่สุดย่าทวดจันนารีก็พุ่งออกไปหาลูกจ้างเคราะห์ร้ายที่ยังคงยืนปล่อยของเสียออกจากร่างกาย เฮ้ย อะไรวะ เจ้านั่นแหกปากร้องลั่นด้วยความกลัวเมื่อรับรู้ว่ามีมือใครบางคนคว้าหมับที่ลำคอแล้วก็ออกแรงบีบสุดกำลัง เสียชีวิตเถอะอ่ะคุณนาย นี่คุณนายเป็นผีหรือ ข้าไม่ใช่ผี แต่ข้าหิว ไม่ อย่ากินผมเลยนะ เนื้อผมไม่อร่อยหรอก มันเหม็น ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่ว่าลูกจ้างจะร้องขอชีวิตอย่างไร แต่ย่าทวดจันนารีหาได้ใส่ใจ กลับออกแรงบีบมากยิ่งขึ้น เจ้านั่นดิ้นจนสุดแรง แต่ไม่อาจสู้แรงได้ สุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อของนางอีกคน